เจริญพรท่านผู้ชมที่รักทั้งหลาย สิขุดโคกหนองนา หรือจะทำโคกหนองนา ธนาคารน้ำนะครับ ต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะ ง่ายๆ ก็คือต้องหาผู้รู้หรือผู้ที่เชี่ยวชาญ และทำมาแล้วโคกหนองนาธนาคารน้ำ ทำอย่างไรจะให้มีน้ำใช้ตลอดปีตลอดชาติครับ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์มีประสบการณ์มาแล้วตั้งแต่ปี 56 ครับ พ่อดร.สังคมกับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนปูทะเลมหาวิชชาลัย ภายใต้การดูแลของดร.วิวัฒน์ สัญญกำธร เราออกแบบมาแล้วครับ ตั้งแต่ปี 56 จนกระทั่งนี้ปี 66 แล้วนะครับ 10 ปีเต็มๆ โคกหนองนาจึงเกิดขึ้น และที่สำคัญก็คือหลวงพ่อดร.สังคมได้ไปเรียนรู้ธนาคารน้ำจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระนิเทศศาสนคุณ หรือหลวงพ่อสมานของเรานะครับ ว่าขุดอย่างไรจะให้มีน้ำใช้ตลอดปีตลอดชาตินะ หลวงพ่อดร.สังคมก็ได้ไปเรียนรู้มาครับ และเอามาประยุกต์ใช้ขุดโคกหนองนาบวกธนาคารน้ำท่านผู้ชม อย่างที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์นะครับ เป็นต้นแบบของการทำโคกหนองนาธนาคารน้ำดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยครับ เจ้าอยู่หัวตรัสไว้ว่ามีน้ำก็มีชีวิตครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ที่มีน้ำนะครับ โดยเฉพาะที่นี่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ของเรา ซึ่งน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มาก เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมานของเรานะครับ หรือท่านเจ้าคุณนิเทศศาสนคุณ ท่านแนะนำหลวงพ่อดร.สังคมว่าขุดให้ถึงหินอะควิเฟอร์นะครับ ซึ่งธนาคารน้ำเนี่ยก็จะมีสองแบบก็คือแบบเปิดกับแบบปิด หลวงพ่อดร.สังคมก็เอาแบบเปิดและแบบปิดมาประยุกต์ใช้ มาบูรณาการให้เข้ากับโคกหนองนาครับ ในที่สุดก็ได้ผลเป็นประจักษ์นะครับ ตั้งแต่แปลงของคุณแพนเค้ก เขมนิจ จามิกร และคุณบอยพิษณุ นิ่มสกุล แปลงนี้สถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณสาขาย่อยสุรินทร์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนิเทศศาสนคุณ ท่านก็มาเปิดให้เป็นสิริมงคลครับท่านผู้ชมครับ อย่างจะเห็นว่าถ้าเรามีน้ำก็มีชีวิต ดังที่พ่อหลวง ร.9 ของเราท่านตรัสเอาไว้ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องที่สนใจนะครับ ที่จะทำโคกหนองนา Ground Water Bank หรือโคกหนองนาธนาคารน้ำ อย่าได้เกรงใจนะครับ โทรเข้ามาได้ที่ 0895742528 ที่นี่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านที่สนใจที่จะทำโคกหนองนาธนาคารน้ำ ขอเจริญพร